อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาดูนาข้างบ้านกันหน่อยนะครับ จะหว่านวันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ดูด ดูดน้ำรอรถมาปั่นนะครับ มันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเปรียบเทียบจากวันนั้นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เจ๊เขาลงมาเก็บหอยนะครับน้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับ น้ำหมดแล้วครับเราต้อง เราต้องดับเครื่องรอน้ำก่อน เดี๋ยวรอน้ำมันค่อยๆไหลมานะครับ ดูดรอรถครับรถน้องเขายังไม่มานะครับตัวนี้เราจะหว่านข้างบนนะครับท่านผู้ชม เราจะให้เขาปั่นก่อนนะครับ ปั่นแล้วเราก็จะหว่านบนนะครับ ก็ ก็ได้อยู่นะครับ เมื่อวานก็ไปหว่านลง นาไกลนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนั้น เดี๋ยวอีกสักสี่ห้าวันเดี๋ยวจะพาไปดู ถึงจะยากหน่อยแต่ก็น่าจะได้อยู่นะครับ มีแมลงด้วยนะครับเมื่อวานนี่ผมลงมาเดินเนี่ยมันมีแมลงขึ้นด้วยนะครับปีนี้ทำนายากนะครับ เอ่อทำไม่ทันก็น้ำท่วมนะครับ พอ ดูดน้ำออกได้ก็ มีแมลงนะครับ เดี๋ยวพอหว่านไปแล้วพอมีน้ำหน่อยก็หอยนะครับเนี่ยหอยเริ่มลอยมาเห็นไหมครับ ตรงไหนที่มีน้ำไหลเราจะเจอหอยเชอรี่เลยนะครับ ก็ต้องสู้กันไปแล้วครับ ชีวิตชาวนานะครับ ไม่ทำก็ ไม่ได้นะครับ การทำนาบางทีมันก็เหมือนเงินเก็บนะครับเรามาลงทุนใส่ตัวนี้แล้วเราก็ พอถึงยามเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเกี่ยวขาย นะครับได้ผลผลิตแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วเราก็ขายนะครับ ขายแล้วก็ได้เอาไปใช้หนี้เขานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาวนาเป็นหนี้หมดนะครับ ไม่เอาถึงร้อยหรอกเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นหนี้ทุกคนนะครับผมยังเป็นหนี้นะครับผมก็ยังมีหนี้นะครับเป็นหนี้ธกสนะครับ ใครที่เข้าถึงแหล่งการเงินได้คนนั้นจะเป็นหนี้ทันทีนะครับ คนที่หนี้เยอะก็เครดิตดีนะครับ ใครเครดิตดีก็หนี้เยอะหน่อยนะครับ ตอนกู้สนุกดีครับ แต่ตอนใช้ไม่สนุกแหละ <laughs> เงินกู้ไม่ใช่เงินกูนะครับ สุดท้ายก็ต้องใช้หนี้เขานะครับ ก็ชาวนาก็เลยต้องทำนานะครับ เพื่อที่จะได้ มีทุนนะครับ เพื่อที่จะได้มีเงินนะครับ ไปใช้หนี้เขานะครับ ขายได้มากได้น้อย ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำนาเลยนะครับ ไม่ได้ทำเลยบางทีนะครับ ผมว่า ไม่ได้ทำเลย ก็ไม่มีเงินก้อนนะครับ เพราะว่าเวลาไปใช้หนี้เขาเราก็ต้องเป็นเงินก้อนไป ตอนนี้เรา ลงทุนทำ มันไม่ได้ลงทุนแบบก้อนใหญ่ครั้งเดียวนะครับ การทำนามันก็ ซื้อปุ๋ย มันก็เป็นช่วงๆอ่ะ หว่านข้าวก็ช่วงหนึ่ง แล้วก็ไปซื้อปุ๋ยอีกช่วงหนึ่งนะครับ เก็บเกี่ยวอีกช่วงหนึ่งนะครับ แล้วเวลาขายเราขายครั้งเดียวนะครับ มันก็ได้ทุนมานะครับ เป็นเงินก้อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้หนี้เขา ใช้หมดไม่หมดก็ยังดีกว่าไม่มีใช้เลยนะครับ เนี่ยคือ วิถีชาวนานะครับ ทำไมชาวนาเขาถึงต้องทำนา ในเมื่อมันทำยากขนาดนี้คุณจะไปดันด้นทำทำไม บางคนอาจจะพูดนะครับ บางคนเขาอาจจะพูดอย่างนั้นว่า มันทำยากขนาดนี้คุณมาทำนาทำไม อาชีพอื่นคุณก็มีทำไมคุณไม่รอทำอาชีพอื่นอย่างเดียวนะครับ คือบางทีอาชีพอื่นมันก็เป็น รายได้เหมือนกันนะครับ มันก็มีรายได้นะ แต่ว่าเราก็มีรายจ่ายทุกวันนะครับ รายจ่ายเรามีทุกวันนะครับ ทุกคนมีรายจ่ายทุกวันเลยนะครับ อันดับแรกเลยในภาคอีสานของเราไม่รู้ภาคอื่นเป็นหรือเปล่า มีหรือเปล่านะ ภาคอีสานคือค่าศพนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ พนักงานเก็บเงินค่า ศพมันเขาจะเรียกว่าอะไรเป็น เอ่อ เขาตั้งเป็นเหมือนอะไรล่ะ เป็นกลุ่มเป็น อะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลามีผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะมาเก็บ เขาเรียกค่าศพมันแหละ บางครอบครัวนี่ บางทีนะครับ เข้าหลายกลุ่ม ตายหลายคน ตายหลายกลุ่มนะครับ ก็มาเก็บทีละสี่ห้าร้อยทีละพันนะครับ ต่อวันนะครับ บางครอบครัวเข้าหลายกลุ่มนะครับ แล้วก็แล้วก็จ่ายให้กับหลายหลายครอบครัวด้วยอย่างนี้นะครับ รายจ่ายมีรายวันเลยนะครับ รายจ่ายมีทุกวันน่ะ ไหนจะค่ากินค่ากับข้าวค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้ว ทีนี้ไอ้รายได้ของเราแต่ละวันน่ะก็ต้องจ่ายพวกนั้นแหละนะครับ แต่ไอเนี่ย คือจ่ายหนี้ เอาตรงๆจ่ายหนี้ธกสจ่ายหนี้ธนาคารนะครับจ่ายหนี้รายปีนะครับ นาข้าวเขาจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละ นะครับตรงที่เราขายแล้วได้เงินก้อนนะครับ ยิ่งทำเยอะนะครับการลงทุนก็ อาจจะเยอะแต่ถ้าทำได้เวลาขายมันก็ได้เงินก้อนเยอะนะครับเงินก้อนใหญ่นะครับ ไม่แน่นะอนาคตผมอาจจะ เอานาเช่าทำเยอะๆนะครับ เนื่องจากว่าเรามีเครื่องจักรทุกอย่าง นะครับ รถเกี่ยวเราก็มีเองนะครับ รถไถก็ มีครับ ของพ่อตาแต่ไม่ได้เอามาใช้นะครับคือตอนนี้ผมไม่ได้ทำเยอะนะครับก็เลย แลกเปลี่ยนกันนะครับให้ ให้ญาติฝั่งนี้ ไถนะครับ ไม่ไม่ได้เอารถมาเองนะครับ อ่ะถ้าข้างบนฟ้าไม่ทำบาปผมก็น่าจะได้อยู่นะครับ ขอสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เด้อท่านเทวดาอย่าเพิ่งเยี่ยวลงมานะ ให้ข้าวผมได้ตั้งตัวแข็งหน่อยนะครับค่อยลงมา จะได้ไปซื้อยา มาฆ่าหอยต่อนะครับเพราะว่าถ้ามีน้ำอย่างเงี้ย หอยกินแน่นอนครับ หอยเชอรี่เยอะ อ่ะเดี๋ยวรอรถนะครับ รอรถแล้วเราก็จะหว่าน ให้เขามาปั่นก่อนครับ